สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพครับ หลังจากที่รายงานจะมาสอบสวัสดีครับนายแม่
สวัสดีค่ะ
ว่าคือ
กินข้าวเด้อ
นางกินข้าวบันเทิดเจ้าของแท้
อืมกินข้าวกินข้าว
เป็นไหนพ่อใจบ่มาเนี่ยพ่อใจบ่
พอใจเบิดซุแนว
อืม
แกงก็แซ่บพะนะข้าวก็แซ่บพะนะ
เออ
ข้าวก็แซ่บ
ว้ายไปหุง
อยู่พี่
แกงก็
เข่าวเพิ่นว่าผู้ใดหุงเข่าวพะหน้าเพิ่นว่าโอ้ยพ่อใจหลาย
ล่ะแม่ มาพี่มาพี่
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าว
สวัสดีครับน้องพบกับช่องเบาตุ้ยลำเพลินน้องเที่ยวครับน้อง
แปดโมงพอดีเนาะ เดี๋ยวเราสิอาบน้ำอาบหยังแล้วเนาะ
อืม
เอาแปดโมงละเท่า
อืม
แปดโมงเช้าละเอา
เมื่อกำหนดบ่ได้ดอกเฮ็ดแล้วไว้แต่เว้นปาน
อืม
มื้อนี้ได้หยังกินแม่
ใดก็สิไม่กิน
แกงฟักใส่บักปลาคอ
ป่วย
อืม
ปลาย่าง
จั่งใดมาคือสวยแต่เช้าแท้
ปลาข้อปลาคออบ
นั่งพุ่นแม่
เราบ่ได้ป่วยเราสาดแบตซื่อๆ
เดี๋ยวเจ๊นั่งเข้าไปนั่งตัวแดง
เบิ่งผมในแผง
เพิ่นบ่ได้กินข้าว
อืม
ปัดสวยพร้อมละผม
เบิ่งนะสวัสดีแม่แตนครับ
สวัสดีค่ะ
เบิ่งแหน่กินข้าวโอ้ยเบิ่งแหน่
อืม
อ้วน
คือโพดแต่ว่า
ลูกชายเพิ่นหุงข้าวก็แซ่บ
โอ้ย
กินนำ
ติ
เพื่อนสาวแกงปลาก็
กันนะ
บ่แซ่บพอดีตัว
แซ่บมื้อนี้
อืม
แกงปลาย่าง
จั่งว่า
อืม
โอ้ย อยู่นำกันมาจักปีแล้วถึกให้ถึกจมถึกว่าสารพัดก็ต้องหุงให้เป็นตัว อืม
แซ่บบ่
แซ่บแกงปลาแกงบักฟักก็แซ่บ
อืม
ข้าวก็หุงแซ่บ
สมอยากอีหลี
เออ
ว่านข้าวมันแสะ
ผู้ใดหุงล่ะเมื่อวานนี้
ข่อยหุงข่อยหุงบ่แม่นลูกหุงดอกข่อยพี่ละ
อืม
ข่อยบ่ถนัดทางไทยข่อยถนัดทางอีสาน
เลาว่า คันมันแขะน่ะ มันบ่อยู่ท้อง
อืม
แม่น
ให้มันแข็งๆเออเลาว่า
แม่น
นี่จั่งซี้เรากินมันอยู่ท้อง
ญ้องแหน่ญ้องแหน่ญ้องแหน่ผู้ใดเพิ่นก็ยังบ่เชื่อเราอยู่เดะว่าเราหุงอะนี่
เออ
ดองเป็นคนหุงตุ้ยเป็นคนเอาใส่หม้อไว้ไง
อืม
เอ้า เป็นหยัง
ก็เป็นคนกดแหม
อืม
โอ
ผู้อันนั้น้บ่กดเนาะ
ยเอาๆก็ช่างดอก ว่าแต่เลากินข้าวแซ่บ
อืมอืม
แม่น
ไผสิหุงก็ช่างมันเถาะ
คันกินคันกินข้าวแซ่บมันก็ดี
ปลา
มันก็มีแรงตั่ว
ปลาจั่งใดจั่งอั่นแกงพอดีให้
มีแรง
แกงแล้วบ่ได้ใส่หยังยาก
แกงใส่หม้อบ่
เอปลาย่าง
ค่ะแกงใส่หม้อแกงใส่หม้อแล้วบ่ได้ใส่ปลาร้าปลาหยังเลย
เอ แกงใส่แต่หม้อแฮ่งนัวโลด
นัวเลยแม่ๆอีหลีเดะ
เออ
ใส่น้ำตาลนิด
อืม
อืมนี่
เดียวใส่ผงชูรสหน่อย
นี่ครับ
อืมอืมอืม
หนึ่งบ่ใส่หลายเดะ
อืม
อืม
ตามจำนวน
โอ้ยพอใจหลาย
น้อยๆบ่ใส่หลาย
เบิ่งเด้อ FC เด้อเบิ่งเอาบอสโจผู้ใหญ่บ้านเบิ่งเอาเด้อนี่ปาอำนาจเบิ่ง
เออ
เอิ้นบอสกินข้าวนำแหน่แม่
เอาเด้อ เอิ้นลูกเอิ้นหลานมากินข้าวแน่นี่
มาเด้อลูกเต้าเด้อกินข้าวนำ
เบิ่งแม่โลดว่าติ
เออเบิ่งเอาโลดบอสเอ้ย
ตื่นขึ้นมามื้อนี้สดชื่นสดใส
อืม อุ้ย
สองมื้อแล้วอาบน้ำสระผม
อาบน้ำสระผมคือเก่า
เออคันสระผมเป็นหยังคือเป็นมีแรงหัวเดะ
สองมื้อ
เออ
อาบ
บ่ว่าแต่
รู้จักบ่แม่
น้ำ
คน
กูล
อาบน้ำอุ่นสระผม
จ้าจ้า
นั่งมมๆๆๆกับอั่นลูกสาวสองคนตั้งแต่ตีสี่พู้น
จ้าหวัดดีจ้า หวัดดีหวัดดีหวัดดี
ข้อยน่ะว่าสิอะฮ้องใส่อยู่บัดมมๆๆสองคนจักแม่นหยังดอก
เออพี่ พ่อแม่พี่น้องอยู่ไกลก็ได้เลาไคแล้ว
อืมว้าย
ดีใจนำแล้วส่วงให้เซา
เจ้า เจ้าเตรียมตัวตั้งใจโลดเลาสิให้โชคมื้อนี้เจ้าท่าเบิ่งอีกจักหน่อยเลากินข้าวแล้วก่อน
จ้า เออ
ฝันดีเดะแม่ฝัน
เดี๋ยวท่าเบิ่งท่าเบิ่งเอา
ดีดีโอ๊ยตาฟังแล้วเนาะ
ฝันดีฝันว่าได้ไปขี่รถบัสพู้นเดะ
ฟังเบิ่ง
แต่ว่ารถบัสไปไสบุล่ะ
เอา
อืม
สิไปลำตั่ว
หือ
ดอกแฟงอะตักกิน เป็นยาเย็น
อืม
เอา
บักแฟงบักฟักอ่อนแซ่บ
อืม
อืม
สุดเท่านั้นแหละแม่เอ้ย
เลามักจั่งซี้ล่ะแม่ใหญ่นี่
เอาก็คือข่อยล่ะข่อยบ่กินเด้อัน
มักเป็นมักฟักฟักแฟงเป็นของ อั่น
อืม
บ้านแหม ยายเลามัก
โอ้
ยายภาพ
พอใจพอใจมันนะ
ลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
อืม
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 ลูกข้าวเหนียวไหม
ปึ๊บ
อืม
เอาข้าวเหนียวกินข้าวเจ้า ไปจากข้างข้าวก่อน
อืม
อืม
เบิ่งเอาเด้อ FC เอ้ย
อืม
เบิ่งเอาเด้อ FC ทุกๆ มุมทุกๆโลกพุ่นเราเริ่มแล้วชาร์จแบตตอนนี้กำลังได้ 50%ใกล้ละ
อืม แม่ อืม แฟนคลับ FC เพิ่นก็ว่าให้
อืม อืม
เออ
บอสเอ้ยเบิ่งเอาเด้อบอส
ขอให้
เบิ่งเอาพุ่น
แม่สุภาพ
มาเด้อโจเอ้ยโจ
หายวันหายคืนผู้ใด
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่อำนาจมากินข้าวนำแม่เด้อ
อืม
โอ้ยฝน
ลูกหลายคนเนาะ
ลูกเต้าก็สิสำบายใจตั่วเห็นแม่กินข้าว
สำบาย
ลูกหลายคนละ500กว่าคนพุ่น
เออ อืม
พร้อมทำ FC
แม่ แม่ไคแล้วบาดนี้ก็สิว่าตั่ว
เท่านั้นตั่ว
เออแนว
ตัก ตักกินเป็นตอนเลยเฮา
เบิ่งมื้อใดก็นอนจ่องง่องจ่องง่องอยู่
เออ
ตัดเป็นชิ้นแล้ว
เขาบ่สำบายใจเดะพวก
เนาะ
พวกเขาไปเฮ็ดการเฮ็ดงานลูกเต้าก็ดาย
มันก็บ่สบายตั่ว
อืม บัดนี้เห็นแม่กิน
มีกลางบ่เฒ่า
บ่ก้างจั่งใดเอาก้างออกเบิดแล้ว
เงือดหลายคนอิหยังเอ็ดปลาไหลกลางได้เงือดเงือด
เนาะ
ยอดด้วยกันแล้วแม่แตน
แม่แตนก็สุดเท่านั้นแหละโอ้โพดโพโม่บักแตงนั่งหลังคดหลังแข็ง เอาก้างออก
อยากให้เพื่อนได้กินแซ่บเนาะ
อย่าซื้อหลายหลายซื้อเทื่อละโลสองโลเราพอได้กินคาบหนึ่งคาบสองหั้น
โอ้ยก็จั่งซื้อไว้จั่งซี้ก็ดีเดะเห็นบ่เขามา
บ่ได้ล่ะมันบ่มีง่ายๆเนาะ
ซื้อหลายอั่น
ขาย
คิดนำผู้ครัว
โอ้
ผู้ครัวเมื่อยปวดแอว เราบ่เฮ็ดให้แม่มันแหล้ว
เว้าเป็นจ่อยๆแล้ว เว้าจ่อยๆแล้วบัดนี้
เข้าใจตั่ว
เห็นบ่กลับเลยเห็นบ่เริ่มแล้ว
อยากให้กินจั่งเฮ็ด
อืม
อืม
มันเมื่อยมันล้าก็เป็นเดะคน
อำพัน
ผู้ใดถูผู้ใดถูกเลข
ซื้อ
อั่น อิหยังเกาะ ประ
ว่าเล่นซื่อซื่ออยากให้เจ้ามาข้อยสิซื้ออิหยังแหน่ข้อยอยากให้เจ้ามากิน
ประเทศลาว
มื้อนี้ล่ะพี่น้องสิถือกันเบิดทั่วโลกถ้าเบิ่งรอดมื้อ
แปะซะนำกัน
เมื่อคืนรถเมล์กับลำพันน่ะเต้นดอเต้นดองอยู่
นี้ล่ะ อืม
ลำพันกับเมดเมถูกเพิ่นว่ามีเจ็ดมันออกเจ็ดสามสามเจ็ดสามติ
เพิ่นหมาน
สามตัวเลยแหล้ว
เออรถ
ข้อย
373
ข้อยบ่
รถ
รถไอ้รถเมล์
รถเมได้
ข้อยบ่บ่ซื้อเลขซื้อ
รถ
ก็รถ
ได้
เบอร์
มันนั่นเด้
อีกเต้นฮ้องอยู่
เทิงผัวมันฝันอีก
เออ
ถ้าข้อยซื้อเป็นข้อยก็นั่นน่ะ
ฝันเกี่ยวรถมันน่ะนะ
เออนั่นล่ะมันเลยพากันถูกแม่บัดบ่อยู่แม่บัดเมีย
รถมันก็ 37 73
อืม
มันโทรนำแม่อยู่โอ๊ย
ถูกหลายปานใดล่ะ ตัวละห้าบาท
แม่งเอ้ยบ่
ลำพันถูกบ่หั้นนี่
ถูก
ถูกสองสองนั่นล่ะป้ากับหลาน
ถูกนำกัน
ไหนเอาผู้ละห้าบาท
เต้นดอเต้นดองอยู่ว่าเจ้าของถูก
เต้นว่ามันอีหยังที่สันดอก
อืม
กูก็เลยว่ามันถูกเป็นหมื่นเป็นแสน
อย่าเว้าพื้นลูกพื้นหลานมันบาป
ย่าว่ามีเจ็ด
เออ
ผู้นี้ว่ามีเกต
อือ
ก็เลยเอาใส่
มันก็เลยพอดีกับทะเบียนรถมันนั่นเด้
อืม
เนาะ
มันก็เลยซื้อ ถ ก็ถูกเปาะโลดว่าซั้น
อ้าตุ้ยเธอหุงข้าวแซ่บอีหลีว่ะ
โอ้ยบ่อยากคุยบ่เลยหมอปกติข่าวเหลือแต่นี่
ตัวไอ้ นั่นติเฮ็ดน่ะไอ้โตติเฮ็ดน่ะ
แม่น ตุ้ย
นี่ตุ้ยนี่แหละนี่
หุงข้าว
โอ้ตุ้ยล่ะเฮ็ด
ตุ้ยหุงข้าวตุ้ยหุงข้าวแม่แกงปลาโอ๊ย
นี่แหละหุง หูอยู่ไหม หูสูตรแล้วว่าเรามาจากไหนมาถึงเราจมหลายปีแล้วเนาะเพื่อจะหุงได้หมอ
อืม
ดีให้เนาะ
นึงเนี่ย อืม
ดวงเฮ็ดบ่เป็นดวงก็กวาดบ้าน
อืม
อืม
ผู้นี้ก็ทำความสะอาด
เท่านั้นแหละ
อาบน้ำให้แม่
ทำนั่นตัวกับแบ่งหน้าที่แบ่งงานกันไปตัว
ผู้เดียวล่ะ คนละหน้าที่
เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
แต่ขออย่างเดียวเดี๋ยววันนี้
ตื่น
เจ้ารู้บ่
ตื่นมาแช่บักกูดตั้งแต่อั่นตีสี่พู้น
หมู่โตอยู่ทั้งอาบน้ำทั้งเรียน
เนี่ยนี่แหละพี่น้อง
ติ
ทั้งกินเฮ็ด
โพดโพดม่วงบักแตง
มีมีแรงอยู่เดะเนาะเจ้า
อืม
เราจะได้พักผ่อนหลาย
ว่าบ่
แช่บักกูดน้ำ
วันอยู่
ใช่
อุ่นตีตีสี่มีแรง
อืม
แต่ขออย่างเดียวสักจะลุกมาคุยกันตีสามตีสี่ซะไป
นั่นแหล้ว มันเบิดไปหานี่บักบักโหดบัก
บัดนี้ คุยไปจนว่าฮอด
บ่ว่ายากเดี๋ยวข้อยไปเอามา
เออไป
จนว่าคุยไป
บ่อึดบ่อึด
ไปเอา
จนว่าบ่แม่นตีห้าติ
จักเที่ย
ตีห้าแล้วเนาะ
เรือนเฒ่าพูนก็บ่อึด
เป็นชั่วโมงแหมแม่คุยกันอยู่
อืม
เรือนลำพูนหั้นหลายคัก
ไปเอา มีหมากบ่
หมากละหลายเรือนเฒ่าพูน
อืม
อืม
เรือนประสดก็บ่อึด
อืม เออไปเอาเรือนนั่น
เท่านั้นแหละพี่น้องสุดยอด
ปลาสดต้นใหญ่ๆเรือนแม่ใหญ่สดนั่นน่ะ
อืม
หลายเป็นตามา
ซื้อเพิ่นเอา
เอาใบมันมาเด้อเด้อ
โอ๊ยภาษาอันนั้นซื่อๆสามหมาก
อืม
ยี่สิบสามสิบบาทก็ซื้อ
บักกูดมันหล่นบึบๆ
ได้ยินบ่เอาหมากมานำโอ้เอาใบมานำแหน่เด้อ
เพิ่นโลด มาไว้ถ้าใส่แกงใส่หยังเนาะ
คันไปโตะ เออเอาต้นใดก็ได้
อืม อืม
เทิงใบมันน่ะใบก็
เอาอันนี้ก็ติดมีใบมานำอยู่ดิ
ใบมัน เราก็ใส่แกงใส่หยังได้ประโยชน์
อืม
เอามาไว้ใส่
นี่ล่ะสิเฮ็ดแปะซะสิตำใบตำตะไคร้ตำกระเทียมใส่
เอามาเอามาลิลิลิใบมัน ลิ ลิ ลิใบใส่กล่อง
อืม
ใส่กล่อง อั่น อันนั้นไว้
หมักปลาไว้ท่าเฮ็
Tupper Tupperware
เออแม่น
ดแปะซะ
ไว้อะ
อยู่
กิน
ได้ปลามาไปหั้นนี่บ่
มาแล้วเพี้ยตัวละสองตัว
สิกินนำอยู่กลางวัน
พวกเขาเบิดจานดีตัวเนี่ย
อีน้องอั่นเอ้มันบอกให้แม่ภาพกิน เอาให้แม่ภาพกิน
ติ
ก็ขอบคุณอีหล่าเด้อ
อ่า
น้องเอ้ก็ดาย
เออ
เอามาให้แม่
อืม
นี่พี่น้อง
ภาพได้อยู่ได้กิน อยากให้มีแรง
อืม
ขอบคุณหลายหลาย ให้เขาทำมาค้าขึ้น
สวยๆจั่งอั่น
ให้เขาร่ำเขารวย เขาหาอยู่หากินให้ขึ้นให้เกิน
เออ เขาหาเงินคล่องเงินหมาน
ให้ได้เงินหมานโชคโชคหมานหมาน
อืม
เดินทางอยู่รอดปลอดภัยไปไสมาไสก็ได้น้องเอ้
อืม อืม
อยากให้แม่
สวยๆจั่งเฮ็ดก็ได้ดอกยายแตนมันจั่งแซ่บ
คลิปนี้ฝากไว้สนิทคลิปหน้าพ่อ
สวยล่ะอีน้อง
ธรรมดาเรื่อง
เที่ยงพู้น
อั่น
บ่ายพู้นล่ะ
เออ
กินง่ายนี่ล่ะเราอะเดี๋ยว
ติ
เออกินง่ายเจ๊
ลูกมาลำพันมาก็ได้กินง่ายแก่เจ้า
กินง่าย
อืม
ของกินเที่ยง
แก่ๆ
อืมอืม
พอดีล่ะ
น้องสุดยอดเลย
อืมแม่น
อืมเดี๋ยวสิตักออกดอกบ่ใส่พริกหลายดอกน้ำจิ้ม
เอาครับพี่น้องคลิปนี้
อืม
เออ
ฝากไว้สนิทคลิปไหนบอกไม่เพิ่งแนวเลย
พอดีอะต้องไปอาบน้ำแล้วขึ้นมาพอดี
ตำแล้วก็ตักออกก็ได้
แม่น
หิวข่าวอยู่นั่นนี่
เอาเข้าบ้านหิวแล้ว
บอกกินข้าวมันยังไปกันได้หรอ
เอาแล้วแต่ตัวแล้วเนาะ
แกงปลาแม่เหลืออยู่แม่บ่กินอีก
อยากก็ตักกินอะ อยากก็ไผก็หากิน
เอา
คลิปแล้วแล้ว
ปิดปิดปิดเอา
อืม
บอกพี่น้อง
แปดนาทีแล้วบ่
อุ้ย
เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อ
อืม
อย่าถิ้มอย่าปาคุณนายแม่เด้อ
อืม
ช่องครัวลำเพลิน
เอาเพราะ
เบิ่งแล้ว
ปวดโพ
ให้กดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดโพดโพบักโมบักแตง
เดี๋ยวพร้อมกันไหมสามสาวนี่หนึ่งสองสาม
จวดจ้าดฟาดบึ้ม
ฟาดบึ้ม
พันนะ
พันนะ เอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะ
เอามาโลด
อู้